คอมมาสงสัยใช่มีประมาณนั้นแหละก็สเปคคอมสำหรับคนที่ชอบถามผมไงคือผมอ่ะ จริงๆนะคือผมอ่ะไอเรื่องตัวเนี้ยแบบคือผมอ่ะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองเว้ย story นี้นะ story ของ nightbot ซึ่งหลายคนมากที่จะเข้ามาถามผมว่าพี่ครับสเปคคอมพี่อะไร อย่างที่สองก็คือพี่ครับเมาส์พี่ความเร็วเมาส์เท่าไหร่ DPI เมาส์เท่าไหร่หรือ sensitivity ในเกมเท่าไหร่ ซึ่งผมสามารถเขียนทุกอย่างได้ลงใน description ของผมเว้ยแต่ผมเลือกที่จะไม่เขียนเพราะว่าผมอยากจะ contact กับทุกคน พี่ครับอย่างน้อยคือถ้าเกิดเขาอยากรู้จริงๆนะเว้ยเขาก็ต้องพิมพ์มาแล้วพี่ครับ พี่ครับ น้องครับ น้อยครับ ความเร็วเมาส์เท่าไหร่สเปคอะไรใช้การ์ดจออะไรทำไมเล่นภาพกาก ประมาณนี้คือตอนนั้นเราได้ contact เราได้คุยกับเขาอ่ะคือพอที่เราได้คุยกันนั่นหมายความว่า มันจุดประกายเล็กๆในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างน้อย ทุกคนได้คุยกันผมยกตัวอย่างเช่นไอ้ทวิตละกันเป็นทวิตเพื่อนของผม มันก็ เข้ามาตอนนั้นอ่ะมันเข้ามาในเรื่องของ FPS มันต่ำเว้ยซึ่งตอนนั้นผมทำคลิปเพิ่ม FPS ตั้งแต่ซีซั่นนู่นเลยซีซั่น1เลยมันมีปัญหาเว้ยซึ่งมันก็เข้ามาดูคลิปผมแล้วมันก็ จำไม่ได้ว่ามาถามผมหรือเปล่า นั่นแหละแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมรู้จักเขาจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ <laughs> นี่คือการสร้าง community เล็กๆแบบที่ผมคิดคนเดียว แล้วผมก็เลยสร้าง nightbot ขึ้นมาสำหรับคนที่แบบเอ้ยเนี่ยพี่แม่งเล่นอยู่ว่ะ จู่ๆ nightbot ขึ้นมาจ๊ะเอ๋นี่ nightbot เองคุยเป็นเพื่อนได้นะมีคำสั่งเยอะเลยลองดูสิพิมพ์คำว่าตกใจ command ใช่ไหม ทุกคนก็จะเฮ้ยแม่งเฮ้ยอย่างน้อยไอ้น้อยแม่งเล่นอยู่ พิมพ์ก็ได้วะตกใจ command จบทุกอย่างจบผมก็อ้าวเชื่อมีคนสงสัยแล้วเหรอถ้าผมว่างตอนนั้นก็อ้าวเราเหรอสงสัยผมเหรอนี่ผมสเปคนะสเปคนะสเปคนี่นะนั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่คุยกับผมผมก็จะคุยกับเขาอยู่ดีเข้าใจปะเอ้ยเชื่อพี่น้อยแม่งอ่านชื่อกูอ่ะเอ้ย เฮ้ยทำไงดีวะโลก ครับพอดีว่าผมสงสัยอยู่ครับ ประมาณเนี้ยเข้าใจปะ1,000 IQ Genius ผมบอกแล้วคือ สุดท้ายแล้ว การ contact การพูดคุยนั่นคือสิ่งที่ผมชอบเว้ยผมมักจะ เขาเรียกว่าอะไรจริงๆแล้วที่มาของคำว่า noise อ่ะ มันก็ มาจากเรื่องที่ผมพูดไปตะกี้นี่แหละผมเป็นคนชอบพูดมาก การพูดมากคือเสียงรบกวนเสียงรบกวนแปลว่า noise นั่นคือชื่อช่องของผม ผมโม้ <laughs> มันก็มีส่วนที่จริงนิดหน่อยก็แบบเฮ้ยชื่อน้อยแม่งถูกใจว่ะลองเอามาแปลดิเฮ้ยแม่งเสียงรบกวนว่ะเฮ้ยมันสัญญาณรบกวนว่ะ จบเรียบร้อยเชี่ยแม่งเข้ากับผมมากเลยประมาณนี้คือแบบเนี่ยทุกอย่างที่ผมทำอ่ะมันอาจจะไม่คอนฟ lict มันอาจจะไม่แบบเหมือนใยแมงมุมนะที่แบบว่าทุกคนจะมาดึงไหเอ้ยทุกคนจะมีส่วนร่วมกันหมดแต่ด้วยนี่เว้ย ด้วยปากของผม ผมจะสามารถสร้างเรื่องราวประติดประต่อ เข้าไปได้ จริงๆจริงๆผมไม่โม้นะ